อาณาจักรอยุธยาเป็นอดีตราชธานีของไทยที่มีความรุ่งเรืองมาอย่างยาวนานถึง 417 ปี มีลักษณะสังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เนื่องจากพระมหากษัตริย์ของอยุธยาเปิดโอกาสให้ชาวต่างชาติเข้ามาทำการค้าขายและพำนักอาศัย ชาวต่างชาติเหล่านี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงศิลปวัฒนธรรม ทั้งเป็นส่วนสำคัญในระบบเศรษฐกิจ บางยุคสมัย ชาวต่างชาติได้เข้ามามีบทบาทในราชสำนักและมีอิทธิพลต่อสังคมอยุธยาอย่างมากมาย กรุงศรีอยุธยาได้รับการสถาปนาเป็นราชธานีแห่งใหม่ของกลุ่มรัฐในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง รวมถึงเมืองต่างๆโดยรอบ เป็นการรวมตัวผสมผสานวัฒนธรรมหลากหลายเชื้อชาติ ทั้งไทย จีน มอญ เขมร ลาว จนมีคำกล่าวว่ากรุงศรีอยุธยาคือสังคมนานาชาติ ปัจจัยด้านที่ตั้งและผู้นำที่มีความสามารถทั้งด้านการศึกและการบริหารบ้านเมือง ทำให้อาณาจักรนี้อยู่ได้ยาวนาน อย่างไรก็ตาม เมื่อกรุงศรีอยุธยาล่มสลาย สิ้นสุดสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงรวบรวมแผ่นดินและฟื้นฟูอาณาจักรใหม่ทางตอนใต้ของดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำ คือกรุงธนบุรี และพัฒนาต่อมากลายเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ในระยะต่อมา